ข้อ 5 ข้อใดเป็นจริงนะครับข้อ 1 1.414 เป็นจำนวนตรรกยะจำนวนตรรกยะคืออะไรจำนวนตรรกยะคือจำนวนที่เขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้แล้วข้อ 1 ค่าที่ให้มาเนี่ยมันเป็นค่าทศนิยมนะครับซึ่งสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้จบนะครับข้อนี้ถูกต้องตอบได้เลยโอเคปะมาดูที่ข้อ 2 ข้อ 2 ตรงนี้นะครับจะได้ว่า1ส่วน2พายคูณ3พายส่วน4ตรงนี้ทำให้ตัวส่วนเท่ากันนะก็ลบ2พายส่วน4จะได้เท่ากับ1ส่วน2พายคูณพายส่วน4พายตัดพายได้เท่ากับ1ส่วน8แล้วเขาบอกว่าเป็นจำนวนอตรรกยะนะครับ1ส่วน8เนี่ยมันเป็นเศษส่วนแล้วจะเป็นจำนวนอตรรกยะได้ไงข้อนี้ก็ผิดนะครับถ้าค่าที่ได้มันติดพายมันถึงจะเป็นอตรรกยะแต่ข้อนี้พายมันตัดกันออกหมดนะครับเพราะฉะนั้นมันต้องเป็นจำนวนตรรกยะข้อ3อตรรกยะคูณอตรรกยะได้อตรรกยะเสมอ มีข้อค้านครับรูท2เนี่ยเป็นอตรรกยะนะครับรูท2คูณรูท2ได้ 2เป็นตรรกยะนี่นะครับข้อนี้ก็ผิด สามารถหาจำนวนตรรกยะที่น้อยที่สุดที่มากกว่า1ได้เสมอจำนวนตรรกยะที่น้อยที่สุดถูกปะแล้วมากกว่า1ด้วยอ่ะนี่คือ1นะครับตรงเนี้ยคือ 1.0000 อะไรก็ไม่รู้อะครับมันสามารถเป็นอนันต์นะเราไม่สามารถหามันได้นะครับข้อ4เนี่ยก็ผิดเหมือนกันดังนั้นข้อ5เนี่ยก็ตอบ1นะครับถูกต้องที่สุดแล้ว